OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิดล่าเบคแฮม daily game กันดีกว่า ได้แล้ว ได้การ์ดมาแล้วนะฮะ จากการยิงจุดโทษนะครับผม โอ้เสียงเปลี่ยนหนักเลยวันนี้ เสียงเปลี่ยนหนักเลยว่า นะฮะ ของฟรี daily game นะครับผม นะฮะสอง ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี ละหนึ่งอัน จะได้ไหม จะได้ไหม นะฮะ ถ้าไม่ได้คือไม่ลงอ่ะคลิปเนี้ย ถ้าไม่ได้เบคแฮมคือไม่ลงแล้ว นะฮะ มา นะครับผม อืม โอ้ ของฟรีเยอะ อันนี้ห้าอันจะหมด เปิดไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยๆ standard เนี่ย ขายได้ ขายได้ นะ ขายวะ เป่า เป่า เป่าครับผม นักเตะใหม่บาซ่าแม่งดาวรุ่งเยอะ นะ ถ้าห้าดาวเนี่ย ถ้าขายเลยเนี่ย ไม่ได้ select กว่า select booster ต้องเป็น เอ่อ feature เท่านั้น แต่อันนี้ได้ เอ พี หนึ่งหมื่นนะ ก็ถือว่าคุ้ม นะ ถ้าห้าตัวก็ห้าหมื่นก็เจ๋มอยู่นะ ก็อัพ อัพนักเตะได้หนึ่งคนเลยอะนะ คิดซะว่า เปิดเอาการ์ด อี พี แล้วกันนะครับผม การ์ด อี พี ฟรีนะ นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ห้าดาวหมดเลยมั้ง กาบี นะ โอเค เปิดอย่างเดียว นะ เปิดอย่างเดียว มา ไป นะ ดีนะ คลิปนี้เรามาหาเบคแฮมดีกว่า ถ้าไม่ได้เบคแฮม ก็ไม่ลงคลิปนะครับผม ไป นะ รอบนี้ ไอ ดี นี้เปิดไปแล้ว ก็จะมี เปิดไปสองคนเองเหรอ ชิบหายแล้ว สี่คน นะ สี่คน ไป ลุยนะครับผม epic ไม่ได้ว่ะ โห โกฟาร์เมอร์ฮะ ไม่โดนว่ะ โคตรเซ็ง ไปต่ออีดีนึงนะครับผม ไปฮะ โอเค ไอ ดี นี้ ต้องได้ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้ลงคลิปเนี้ย นะฮะ หืม ไอ ดี นี้เหรอ อดัมมาไปแล้ว หูย เปิดไปแค่สองครั้งว่ะ ไปครับผม ไปแค่มา โอ้โห อ้าวได้เหรอ เอาได้เฉย นะครับผม เอามาเฉย นะฮะอืมแต่มันไม่มีพลุนะ หรือเป็นเพราะว่าไอดีนี้ไอเครื่องนี้ผมไม่ได้ตั้งตั้งพวกกราฟิกแบบสูงๆไงผมตั้งต่ำต่ำสุดไงเฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ นะฮะ อัพเวลดีครับผม อัพเลเวลดิ หรือไง หรือยังไงดี อัพเลยไหม นะฮะ อัพเลยไหม เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนแผนก่อน ไม่ดีกว่า ลากขึ้น จบ โอเค เบคแฮม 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 ตัวล่าสุด ได้ใบดีเนี่ยได้ครบแล้วสำหรับ Epic ฟรี ของ Daily Game นะฮะ มี booster มี boost คู่เหรอ มี boost คู่เหรอ อืม ขอเช็คก่อนว่าว่าว่ามีครบหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีเนี่ยผมก็ยังไม่อัพแล้วกัน นะฮะ boost คู่เหรอ โอ้ไม่มีสักอันเลยนะครับผม <laughs> Select Booster ไม่มีสักอันเลยฮะ โอ้ยังก่อนแล้วกัน ไปหา Select Booster แล้วใส่ก่อน ค่อยอัพเวลเลยกัน พร้อมๆกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ล่าเบคแฮม Daily Game ได้สักทีนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.